หวัดดีพี่น้องเฮ้ยวันนี้ป้าติ๋มไปลาดมาพี่น้องเอ้ยไปเห็นปลาแดงมาพี่น้องเอ้ยอยู่น่ากินมากเลยตัวตัว ซึ่งวันนี้วันเต้ากันแล้วคือปลาแดงมาตำน้ำแกงขนมจีนพี่น้อง ลูกอยู่หลายๆคนเดี๋ยว
ร้อยนัด
ชวนกันกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
ได้แรงออก
จ่ายค่ะพี่น้องเรามาต้มปลาก่อนนะพี่น้องนะ ใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ ต้มปลาแดงค่ะ
หม้อกี่ปีแล้วป้าติ๋ม
ไล่เลยแหละ
5 ปีได้นะ
ว่าเลย
หม้อเขาวันนี้พี่น้องเอ้ยอย่าว่า
หม้อโกหม้อโก เอาใส่นี่
กาใส่ได้มั่งอ่ะป้าติ๋ม
ใส่ไข่ค่ะ ใส่ปลาลงไปต้มเลยค่ะ วันนี้เราใช้ปลาแดงนะคะ
ที่พี่น้องเลยว่าหม้อเป็นที่ดำมันตู้ไม่ออกเลยพี่น้อง ป้าติ๋มนั่งทู่กันเอ้ยเลย ตั้งแต่คลองว่าพ่อเลยเลยป้าติ๋ม ไม่ใช่กินหม้อนี่กินน้ำแกงน้ำจีนเนาะ
ใช่
หลงคลั่งๆแล้วนะป้าติ๋ม
ใช่ค่ะ
ทำเปลือยต่อป้าติ๋ม
ตอนนี้เราตักขึ้นก่อนนะคะ ตักปลาก่อนค่ะพี่น้องเลยนี่ปลาแดงตัวตัวนะน่ากินมากเลย
น้ำมันนะป้าติ๋ม
น้ำมันเอาไว้ค่ะน้ำมันว่านปลานะคะ
ไหวใส่ในน้ำแกงนะ
ใช่ค่ะพี่น้องนี่ได้เก่งร่มเหลานะพี่น้องนะ น้องปลาทุกเรียบร้อยเร็วนะคะปลาติมปอกขนนะคะ ปอกขนค่ะ
เอาแต่เนื้อ
เอาแต่เนื้อค่ะ
ต้นว่าเปลือป้าติ๋ม
ค่ะ
นี่แต่คนแต่เด็กสมัยแต่เด็กจริงๆเขาทำมันนะกลางปลาเขามาทิ่มมาเช่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วกรองเอาแต่น้ำเนื้อปลาเขาทิ่มกับเครื่องแกง
เอาแต่น้ำ ค่ะ
นะแต่เราสมัยนี้เราคือลัด
ค่ะ
ทิ่มปลาแต่มันเพราะว่าเครื่องแกงคือมาจากลาดกันต้นหมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ ใส่ปลาลงไปตีลังในหม้อ พ้นแต่รบก็มันลงไปอยู่ในหม้อเดียวกัน
แห้งเดียวกัน
นะพอลงไปถึงมันกระจายตัว ตั้งทิมและไม่ทิม
มันเหมือนกันเลย
นะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ป้าติ๋มจะทำแบบ
โบราณ
ทิมกับเครื่องนะ
ค่ะ
เอาปลาทิมกับเครื่อง
เราเอาเครื่องแกงเดี๋ยวเราเคย ลงไปในครกนะคะเจใส่ปลาลงไปเลยเดี๋ยว เจกับปลานะคะ
วันนี้เราทิมบนกับปลานะป้าติ๋มนะ
ใช่เนี่ยพี่น้องเลย
เครื่องแกงเคย
ใช่ค่ะ
ปลา
นะคะ
นะ ความจริงนะก็ไปใส่ปลาตีลังเชปลาเนียนก็เหมือนกันเลย
ก็ไม่ปื้อค่ะ
นะ
ทำได้ หลายรูปแบบนะ
ไล่รูปแบบ
อีถ้ามันปื้อก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวกลาง
ปาติมมันมีเครื่องแกงของปาติมอยู่แล้ว
จ่ายค่ะเครื่องแกงปลาติมหมดเลยเรียบร้อยเร็วค่ะ เนี่ยเราก็ เอาปลาลงไปเชลงนะคะ
เนี่ยคนแต่เด็กเขาทำแบบเนี้ย
ทำมันนี้แหละ แต่คือว่าคนจำยวน เอาแบบหายๆนะพี่น้อง
ไม่ต้องแต่มาเชปนกันอยู่ยุ่งยากนะ
จ่าย
เจแต่ปลาได้ที่ลังก็ได้
พี่น้องเนี่ย
แต่ว่าคนแต่เด็กกลางก็เขาเอานะปาติมนะจริงอะไรมันดีจริงอะไรที่คนแต่เด็กเขาทำไว้
กลาง คือว่า คือพูดยังไงวะคือกลางมันเป็นน้ำว่านของปลานะคะใช่ไหม
นั่นแหละ มันมีนูมีนี่มาก
เป็นน้ำว่านมันมีน้ำว่านอยู่ในตัวปลาอะไรพี่น้องเข้าใจไหม ที่คนแต่เด็กเขาทำแบบนั้นเนี่ยเราต้องตามคนแต่เด็กไปมั่งพี่น้องนะ ไม่เชื่อให้ได้เลยเพราะว่าคนแต่เด็กนี่เลี้ยงเรามา
จ่าย
วิธีนี้เนี่ย ซึ่งที่เราถึงก็ทำให้พี่น้องได้เนี่ยเราก็เจปลาลงไปกับในเครื่องเลยนะคะ ใส่เคยใส่เครื่องแกงไปเจเครื่องแกงปฏิมันนะ ปฏิมบดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้นำทีเดียวนะ
ค่ะน้ำตีเดียวค่ะเราใส่น้ำตีลงไปเลยนะคะ
ลงไปในน้ำปลาที่ต้มไว้เลยนะปาติมนะ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาปลาติมไม่ถุง
เราไม่ต้องใส่น้ำตีเดือดนะ
น้ำตีเดือดคลักคลัก ใส่ปลาที่ติ้มกับเครื่องลงไป เคยได้อยู่ในนี้แล้วปาติมนะ
จะใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เติมเครื่องเลย ปรุงกับไปพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่เป็นวาดพี่น้อง ใส่เป็นวาดละเอียดนะคะ ใส่เกลือค่ะ ตัวเดียวเปลี่ยนชิมพี่น้องเปลี่ยนชิมเลย หอมมาเลยพี่น้อง น้ำแกงน้ำจีนหอมมาเลยนะพี่น้องนะ เติมน้ำตาลทรายละนิดนะคะ เพราะว่าเป็นหม้อเดี๋ยวเย็ดตัวมันไม่ตึงพี่น้อง เราหยดน้ำปลาไปกันนะคะใส่เกลือเลยมันยังไม่ตึงพี่น้อง อันนี้เพื่อความหอมเข้มข้นพี่น้องนะ
ป้าติ๋มชิมยัง
ชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปั่นปลือมั้ง
โอ้ยพี่น้อง
อย่างตาใส่เลย
ใส่ใบกูดค่ะ
เซ็ตนะ
เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องอ้อมขาดพี่น้องเออ ใส่ใบกูดค่ะ ใส่ใบกูดนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
น้ำแกงกะทิขนมจีน
พี่น้อง หอมน่ากินมากเลยพี่น้องเออ คนเปียงพี่น้องเออ
วันคุง
เตรียมตัวเลยพี่น้องนมจีนต่อเดียวพี่น้องเออเตรียมตัวนมจีนเลยพี่น้อง น้ำแกงข้นๆพี่น้องเออ หอมกัดพี่น้อง
เสร็จแล้วชิมแล้ว
ชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กันพี่น้องเออ
มาพี่น้องกินน้ำจีน เสร็จเรียบร้อยเดียวมาจ้ะพี่น้องน้ำแกงร้อนๆพี่น้องเออมาเร็วมาเร็ว เข้มข้นมากเลยน้ำแกงมาเร็วมาเร็ว
น้ำแกงอะไรป้าติ๋มมันนี่
น้ำแกงได้ตีนะคะ
ไอ้พี่น้องเออคน
มาจ้ะพี่น้อง
คนคลักคลักเลยแต่เล่นี่ ไม่ขี้ชิดเยื่อปลาเลยนะ
ไม่ขี้ชิดเลย มาจ้ะพี่น้อง
มาแต่พี่น้องวันนี้นะนอกจากน้ำจีนแล้วนะป้าติ๋มยังทำส้มม่วงยำน้ำปลาไว้นะ
ใช่
แล้วยังมีฟักนอเคียง ถ้าใครอยากเลยขั้นตอนก็เดี๋ยวป้าติ๋มลงคลิปไว้ให้เหมือนกันนะ
ขออนุญาต ยกจานนะคะ
นะ
เพราะว่ามันจะชูด
ให้พี่น้องได้เลยกันนะ ลองใส่น้ำแกงให้เล่นๆพี่น้องเออ นี่ ตัวเล่นี่ ความข้น ก็มาดิบัดมือเลย
อร่อยมากเลยเนาะ มาเร็วมาเร็ว
มันตุบเลย ไอ้
อันนี้เราไม่มีไข่ต้มกัน มีกากหมูกันพี่น้อง อร่อยมากเลย มาทำไมเนาะ
วันนี้อย่าเล่นไงมาก สำหรับฉันกินอย่างเดียว
มาแต่พี่น้อง ใหญ่โน้ตเรามากินน้ำจีนกันนี่
ต้มดอง
คือแบบ ตอนนี้เร่งไม่ออกบอกไม่ตุก
มาแต่พี่น้องอร่อยจริงเลยมัน
ช่วงเรา เนี่ยบวกหน้า
บัวบอกหน้า
ไม่เป็นไร
ของแทนนะ
นี่ ของบานๆพี่น้องแน่นอน
ตอนบันนี้บวบอกหน้า
ใช่ค่ะ
นี่ยันนะ
ตอนใบเล็ก
ใบเล็กมันอันนี้จิ้มน้ำจิ้มด้วยนะ
การเล็กยานมันเล็กมันจบขึ้นหัวหน้าบาน
ซึ่งมันไม่ก่อยกุ้มกันนะ นี่วันนี้ป้าติ๋มได้
น้ำแกงเข้มข้นหนักเลยเนาะ
ป้าติ๋มได้นี่มากันลูกลำพูมาป้าติ๋ม
มัน
หรือว่าถ้าพี่น้องอยากทำตามก็
พี่น้อง
สูตรนี้ก็ไปเล่ในคลิปเดี๋ยว
เลยได้เลยค่ะ
ป้าติ๋มลงไว้ให้
ลูกลำพู
จ่ายค่ะ นี่เราก็โรยไปในน้ำกินด้วยไปน้อง พี่น้อง
นี่มีกากหมูนอกไหม
มีไข่กันนะ
พอได้กรอบ
แน่ปฏิมลูกลำพูตันอยู่แน่ อ๋อ มันบังบ่บอก เนี่ยพี่น้อง คนแต้วปากนั่งแต้วใจเล่รู้จักดี
เขารู้จักมักเลยพอเป็นตึ้งของเขา
ได้ไข่มาแล้วพี่น้อง อุ้ย
ทางปากนั่งมีมาก
ไข่ตัวนี้นี่ เนี่ยต้อง เรานำแกงนี่ราดลงไป
ด้วยพี่น้อง
ตั้งแต้วบันแม่เต้าปฏิมมีมาก
นี่
มีค่ะ
นำแกงราดลงไปแล้วพี่น้องนี่
ธาตุมันถูกแดดรีทางนั้นมัน
เด็ดมาก
เด็ดหยิก
พี่น้องไม่ใช่ตาได้นางกินตรงนี้นะวง มีช่องวงข้างบนกัน
บาบุญ
กินนะพี่น้องนะไม่ใช่เล่นไพ่
นางกินกันนะ
นั่งกินน้ำจีน
พอทำรัดน้ำแกงร้อนๆไปน้อง
อันนี้ไม่ใช่ใบโยนะ
ร้อยมากเลย
วันนี้แบบเครื่องเข้มข้นมาก
เข้มข้นมากเลย
ไม่ได้แกงจุ่มพี่น้อง
อร่อยเนาะ
นี่ก็ใจคำว่าตึ้งเครื่อง ต้องใจของเลี้ยงบาติ้มนะได้ยังวะ
ร้อยเลย ยอดไปเนาะ
เนี่ยพอได้ไปต่อยมวงนี่ได้ก็กันด้วยเลย นี่ค่อยนะทุ่งรัดนำแกงของปลาติ้มนี่ด้วยจัง รัดลงไปแบบนี้ นะตึ้งยันมานี่ด้วยไปน้อง ที่ร้านก็ไม่เติมน้ำแกงหรอกแต่ที่บ้านเราเติมได้นะ
ร้อยร้อยร้อย ด้วยจริงนะ พี่น้อง นั่งรถมานะ มาลงมาลงมาใหญ่นวด
ไม่รู้ตันไหมนี่
เครื่องบินเลยเครื่องบิน
ท่าน
ถ้าว่าไม่ตันแนะนำนะซื้อเครื่องแกงปลาติมไป แล้วก็ ไปทำตามสูตรเนี้ยนะทำตามปลาติมได้เลย
ร้อยไปน้อง
ส่วนปลาใจปลาได้ก็แล้วแต่คุณชอบ
จ่าย แต่ปฏิมันจ่ายปลาแดง
เดี๋ยว
ร่อยมากเลย
ตั้งแต่เขากูป้าป่าแดงมาแล้วป้าติ๋มจะไอใจป่าได้เต้นนะ
จ่ายปลาควักตัวก็ได้
ปลาซาก
จ่ายแล้วแต่คนชอบใช่ปะจ่ายปลาได้ก็ได้ บางคนชอบปลารังก็ได้ได้เป็น
ซึ่งตาม
ปลาหลังพัดนะ
เอาจริงๆถ้าว่าคนอยู่คอนโดซื้อเครื่องแกงป้าติ๋มไหม
ใจปลาปอง
อ่า
ปลาปองน้ำซอสในปลาปองไม่ต้องถุมเลย
ไม่ต้องถุง
พลาดเลยนะ
ร้อย
ก็มีบางคนเขาอยู่คอนโดเขาซื้อไปเครื่องแกง
จ่าย ทีนี้นำสีกอง
พลาดไปน้อง
เครื่องแกงปลาติม
นักเรียนที่อยู่คอนโดนักศึกษาที่อยู่คอนโด
จ่าย
ทำได้
แล้วบอกเลยว่าเครื่องแกงสูตรเนี่ยมันไม่พังพี่น้อง
ส้มโหลดได้ปะ
แล้ว มันไม่โดดคือมันไม่ออกมันไม่ได้ออกขี้มินโดดมันไม่ได้ออกใครโดด มันมีความกลมกลม มันไม่เก็บไม่ได้พังเครื่องกินแล้วมันคือมันหอมความเป็นรสชาติของคนใต้ หมดแล้วดิปูดปูด
จานมันไม่จะไปน้อง
เอาเลยไหมป้าติ๋ม
ยิ้มแล้ว ด้วยมากเออ
แล้วถ้าเขาซื้อไปถึงเขาคิดว่าเขากลัวเพชรอ่ะ เราก็ลดปริมาณเครื่องแกงลงได้ใช่ไหม
จ่ายจ่ายค่ะ
จนลดปริมาณเครื่องแกงแล้วก็ยังตึงเครื่อง
คือว่าถ้าอยากให้เผ็ดน้อยก็เราใส่น้อยแต่ว่าอยากให้เผ็ดมากคือใส่มากนะคะ
ลดก็ยังตึงเครื่องนะป้าติ๋มนะ
จ่ายค่ะ
หรือว่าถ้าใส่ไปแล้วกูเป็ดนี่เราเพิ่มน้ำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ อร่อยมากเลยเนาะมัดจานเลย
นี่เวรีกูดจริงพี่น้องนี่
อร่อยจริงๆเลยไม่ได้เก่งยอดเลยพี่น้อง
ให้ได้กากหมูกันนี่กันนะ เดี๋ยวบ้านจริง
อร่อย
โอ้ยเออ
อร่อยจริงอ่ะ กับพี่น้อง ปลาดึงฝากกันนะคะ เครื่องแกงส้มเครื่องแกงทีปลาดุกราปลาว่านปลาถูกกังแห้งนางหมู เคยแกงเคยน้ำพริกนะคะปรุงปลาดีปรุงปลาโจร สนใจตัวไหนจักมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามกันนะพี่น้อง
บ๊ายบาย
ว่าไปกันพี่น้องเออสวัสดีจ้า
ควักช่องใหญ่นวดเมืองกอนกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ใหญ่นวดกันพี่น้องเออตอนนี้ไล่ไม่ก็ยังเที่ยงว่า
<laughs>
ใหญ่นวดเมืองคอนลูกปลาติมพี่น้องเออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง